มันจะผ่านหมู่บ้านระกาสมเด็จมา
โอ้ รถเกี่ยวครับ พอดีมาดูครับผม นี่ครับ ครับสวัสดีครับพอดีครับวันนี้ เราเดินทางมาสักไกลซะเหลือเกิน ออกจากบ้านกรวดก็ประมาณ60กว่ากิโลครับ เรามาดูรถเกี่ยวครับผม
มีป้ายบอกบ้านระกาสมเด็จแต่ว่าต้องเลยบ้านระกาสมเด็จมาอีก มัน ครับตามถนนหลักอย่างเดียวเลย
เสี่ยตินอยากจะได้รถเกี่ยวอีกแล้วครับ
ตอนนี้ถึงตรงไหนแล้ว
ก็เลยมาดูรถเกี่ยวครับ
เลยเข้ามา
นี่ ซุปเปอร์จิ๋วครับผม
เลยเข้ามาจะเห็นหมู่บ้านแล้วก็ผ่านหมู่บ้านนั้นมาอีก หมู่บ้านที่สอง
ซุปเปอร์จิ๋วจิ๋วจิ๋วไวทันใจ รุ่นไวทันใจ ถ้าปวดหายนี่มันก็จะอีกอย่างหนึ่งเนาะ
รุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่ง
<laughs> ใช่อันนี้ทันใจครับ
ระวังอันตรายเด้อ
<laughs> นี่ครับ โอ้ ยังใหม่อยู่เลยครับ สวยงาม ไทยเสงการเกษตรครับ เสี่ยตินอยากได้รถเกี่ยวอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า สวยไหมเรา สวยไหม สวย สวย ถ้าให้ขับขับไหม ฮะ
บ้านระกาสมเด็จแล้วก็เลยบ้านระกาสมเด็จมาอีก
ฮะ อยากขับ โอ้เราอยากขับแล้ว อย่างนั้นต้องไปยุเท่าแก่เลย ไปยุ
มันขับเองไม่ได้เหรอ
เอาเลยเท่าแก่เอาเลย
เดี๋ยวพี่ไปถึงไอ้ปากทางเข้าหมู่บ้านเลย
ไวทันใจ
<laughs>
ควบคุมการขับขี่ด้วย GPS นะ
TSY ของไทยเสงการเกษตรนะครับ
ช่วงล่าง10 เวทีช่วงล่าง41ข้อ
ยังไม่มีบูดไม่มีเบี้ยวเลย
โช้คเดิมพี่โช้คติดรถมาเลย
ยังไม่มีบูดไม่มีเบี้ยวเลย
แต่ว่าไม่ถึงพันไร่อ่ะ
โอ้
3 ปีอ่ะ
3 ปีไม่ถึงพันไร่
เหมือนเกี่ยวแต่นาตัวเอง
เหมือน <laughs> ซื้อมาเกี่ยวแต่นาตัวเอง
น้องเมียนนา
ยายซื้อมาเกี่ยวแต่นาตัวเอง
ว่าจ้าแรงเติมเทียบเบอร์
โอ้
มาตีตรึง
ถ้าเทินบ้านยัง
ไม่ได้รับจ้างเลย
มันรับนูนดีแค่กระเสเองคือ រាកបៀតបៀតនោះឲ្យបានរករកត្រង់
แต่ติ้งประสเรา รถ
ចា នេះដែលខ្ញុំគូ ថកស
ตกลง ไอ้ 105คูต้ามัน้ได้ไหม
โอ กูทกซอด้วยบังทกซอกัดชนาม
ចា បងថក សកើត ឆ្នាំ
มัน ก็หนักกว่าคูโบต้านั่นแหละ
អញ្ចឹង ណា
หนักกว่าไหม
ครับ
ក៏ យកទៅថកសអ៊ីនេះខ្លះក៏ស្តាង
เนี่ย
เจ้าฮีโน่ครับ
វា មិនខ នោះតែទៅយួយ នោះក៏លឹង7 8សែនទៅហើយ
บาท ประมาณนิยมประมาณ
យកអ៊ីនោះ
JO74 ครับ
គេថា7រួចគេលត់មកនេះក៏លោ โปรโมชั่น យីចងយីទុនោះ
อ๋อ
โกสัก
บาท
เริ่มแล้ว
ចា
เริ่มไม่อยากขึ้นแล้ว
នេះគឺយកទៅក្នុង ថកស
ตัวมันยากขึ้น
តា
เดี๋ยวไม่รู้แต่แม่หนึ่ง
ប៉ាន់ទៅនៅ ជាតិថកស 5 6នេះ
เต็มไอ้ยอมเลี้ยงให้วันนี้กับเรา
បើថា ប៉ាន់ទៅស្រែបងនោះ
<laughs> บาทอ๋อ
นี้ปั๊มแสน
ยายแค่บอกว่ากู้ธกสเอารถคันนี้มาครับเอามาเกี่ยวแต่นาเจ้าของครับ
อันนี้22แล้วเนาะ
น่าตัวเอง
สอง
รับจ้างก็ไม่ได้เท่าไหร่
ดูนะผม
គឺ ទៅដាក់ លុយតែកូន អើយ
แกก็ถือว่า ติดหนี้
យកមក ចោល
ธกสก็ 6-7 แสนอยู่ครับตอนนี้
โอ้ยายเงินธกสซื้อ
เงินธกส
ចាខ្ញុំយកឆ្នោតទៅទុលងហំកើត60 70រៃ
<laughs>
យាយអៀនតែកូន នេះរឿង មែន
โฉนด 70 ไร่ครับ ยายก็บอกว่าโฉนด70ไร่ไปอยู่กับธกสหมดเลย
ទិញស្រែទិញអុយ50រៃมันក៏ពិបាកទៅខ្ញុំចូលណាស់តែអត់រត់ ទៅ
ได้ น้ำมันเต็มถังเลยตัวนี้
น้ำมันไรเต็มถัง
น้ำมันเต็มเลยหนอ
แถมน้ำมันด้วย
ฮะ เต็มถังเลยเนี่ย
ចា
แกไม่ใส่
ច្រក ទុំចូល
แกใส่ไว้อย่าให้ถังมันเป็นสนิมไง
ควบคุมการขับขี่ด้วย GPS โอ้
នេះក៏ខ្លួនចាស់ហើយ ទៅមិនរួច សង្គម គេទៅកូន
รุ่นนี้มัน 4.0 นะ
ฮะ
รุ่นท็อปรุ่น
អើយ
4.0 อ่ะรุ่น
เนี่ย
ใหม่อ่ะ
โอ
มีระบบ GPS ติดตามด้วย
้ ดีน้ำมัน
ถอดออกถอดออกอย่างนั้นเขารู้
ไม่เต็ม นี่น้ำมันอยู่นี่
<laughs>
อยู่นี่
แปลว่า พวกสายกลงสายกลับยังดีอยู่ นั่นนะ
สายไหลกลับ
ចង់បានឯណា
สตาร์ทติดไหมนี่
ตาเจี๊ยบใหญ่
តាជាបពីព្រឹកមិននួនណៃនោះឯងមកស្តា
อ่า
บอก
สตาร์ทดูอ่ะเสีย ขึ้นไปสตาร์ทเลยกุญแจอยู่นู่นแหละ
เออถึงวัดเหรอมันจะมีสี่แยกวัดอ่ะที่เลี้
โอ้รถยังใหม่ๆอยู่เลยนี่
ยว
รถยังใหม่เลยครับยัง
នោះថ្មី កូន ស្ដាយតែវាមិនទៅមិន
ไม่นั่นเลย
สี่แยกที่
រួច
ยังไม่ได้เข้าวัดใช่ไหม
ទៅមិនរួចចៅយាយ
กว้างเท่าไหร่
อ่า
សង្គមគេក៏មែន ណ
นั่นแหละที่เลยมาหน่อยมันจะเป็นสี่แยกวัดที่ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา
រស់ គេ ខ តែឯង ពិបាក ទូលែ ផង
เฮ้ยมันก็เกือบ
พอมาก่อนกับโต
ใหม่ๆ
ถ้าพี่เลย
ดูอ่ะ ยายแม่รับจ้างเกี่ยวหมด ไม่ยาย
ចា
ปั๊มน้ำมันเรือป่ะฮะ
เกี่ยวแต่ของตัวเองบอก
យើង
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ប៉ាន់តែ ខំខ្លួនឯង អា កង តែទៅបនត្រេះទៅចង់គីតែ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
กันเองที่
เดี๋ยวพี่จอดก่อนจอดก่อนเลยหรือเปล่า
เต้าคันกี้คลั่งใจ
สวยครับเหมือนรถใหม่เลย
หน้าใจ
อยู่ซ้ายมือขวามือ
รถ3 ปีครับรถคันนี้
เอง
ขวามือขายก่อสร้างเหรอ
แจ๋วเลยครับ
ยัยได้หนุ่มเธออยู่
ที่มีเจดีย์เรียงๆกันเหรอ
ไทยเสงเกษตรครับ
พี่กลับมาคืนเลยไปแล้ว อันนั้นวัดบ้านปลายพี่ถอยกลับมาคืน
เมื่อกี้เราก็ดูรถเกี่ยวแล้วครับนี่เรามาดูเทรลเลอร์ รุ่นคุณปู่ครับ หัวยาวครับผม แต่รถขึ้นรถเกี่ยวก็ เนาะ รถเกี่ยวเราก็เอาแค่นี้ก็ ถือว่าโออยู่ รุ่นนี้แกน่าจะเอาหัวเข้าไป ข้างในเนาะ เน้นเอาหางเข้าไปข้างใน โอ้เอาเข้าไม่ได้ติดข้างบนครับ มันติดข้างบน
พี่ว่าเขา
<laughs> เป็น สองเพลาครับ สองเพลาสโล
ใช่ไหมสองเรา
ใช่สองเพลาสโลครับ เวลาเราจะ คือเนาะรถรุ่นนี้มันก็ เวลา เราจะใส่สองเพลาเราก็ใส่เกียร์สโลมันก็จะติดเป็นสองเพลา
อ๋อถ้า slow เป็นสองเพลา
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าปลด slow ก็คือเป็นเพลาเดียว
เป็นเพลาเดียว นี่ ช่วงล่างยังเดิมๆอยู่เลยครับยังเล็กอยู่ นี่ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เป็นบันไดครับ โอ้ดูบันไดบันไดต้อง
ดูนะ
เอาไปบูรณะใหม่ ต้องไปบูรณะใหม่บันได
สลิงสั้นเกินมันให้มันไม่ได้
ไหน ไม่ใช่ปลดยังไม่สุด ปลดยังไม่สุด
อืม ลง
นั่นแหละมันลงยังไม่สุด
ก็ปล่อยไว้ทำไมแค่นี้
ก็มันลงเองมั้งไม่ได้เกาะโซ่เกาะอะไรหนู
อืม
มันก็ลงเองแหละให้หลีกเนาะไว้นานๆเนาะ
เมื่อก่อนแต่ใช้ขับรุ่นนี้กล้อง
ขับรุ่นนี้แหละ แล้วเครื่อง ก็140แรงเอง
รถสมัยก่อน
นั่นแหละ นี่ครับ รุ่นเจ้าคุณปู่ เมื่อก่อนผม ก็ขับเนี่ยครับขับหัวยาวล่องครับ ล่องวิ่ง เข้ากรุงเทพไม่ใช่ธรรมดาวิ่งไปพุทธมณฑลสาย5เอาแผ่นยางไปลง พอได้มาขับ ไอ้รถ ไอ้ หัวตัดหรือรถพ่วง ขับได้ไม่กี่ปีก็ อายุเยอะมาก็เป็นเกาแล้ว ขับไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก็ขาบวม เดี๋ยวก็แขนบวม เดี๋ยวก็เข่าบวม โอ้แต่
ศูนย์ด้วย
<laughs> โอ้ 360 GXZ ไม่ใช่ธรรมดา
GX GXZ ด้วย
ไปเราไปดูแมคโครต่อ
รถเกียว
ไปดูรถเกียว ก็ไม่รู้ว่าแกจะขาย ยังไงเนาะ แกบอกว่าติดหนี้ธกส นาแกนี่เป็น 2-3 ที่นี่เป็น60 ไร่ 70 ไร่นะครับ ครับเดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม